วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องซุปเปอร์ฟู้ดไทย ปลาที่ต่างชาติ ยอมรับเลยว่ามีแคลเซียมสูงกว่าแซลมอนถึง ยี่สิบห้า เท่า ดีต่อหัวใจและสมอง เป็นซุปเปอร์ฟู้ดของไทยมีแคลเซียมสูงนะครับ เป็นปลาชนิดหนึ่งที่มีแคลเซียมสูง พร้อมทั้งสารอาหารอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและสมอง นะครับ ปลาที่มีแคลเซียมสูงกว่าปลาแซลมอนถึง ยี่สิบห้า เท่า แคลเซียมเป็นหนึ่งในแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการมีสุขภาพดี การได้รับแคลเซียม เพียงพอไม่ช่วยไม่เพียงช่วยให้กระดูกแข็งแรง ยังดีต่อการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจและระบบประสาทอีกด้วย เมื่อพูดถึงอาหารที่มีแคลเซียมสูงหลายคนนึกถึง นมหรืออาหารทะเลหรือปลาซาดีน ปลาแซลมอนหรือกุ้งหรือปู แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าปลากระตักนี่แหละ ซึ่งเป็นปลาที่คุ้นเคยในเวียดนามนั้น กลับมีแคลเซียมสูงกว่าปลาแซลมอน เสียอีก ตามข้อมูลจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกา ปลากระตักร้อยกรัมมีแคลเซียม สองร้อยสามสิบสอง มิลลิกรัม ขณะนี้ปลา แซลมอนร้อยกรัมมีแคลเซียมเพียง เก้า มิลลิกรัมเท่านั้น หมายความว่าปลากระตัก มีแคลเซียมสูงกว่าปลาแซลมอนถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เท่าเลย นอกจากแคลเซียมแล้วปลากระตักยังมีสารอาหารมากมาย นะครับ ปลากระตัก สี่สิบห้ากรัมมีพลังงาน เก้าสิบห้า แคลอรี่ โปรตีน สิบสาม กรัม ไขมัน สี่ กรัม และมีวิตามินกับแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามิน บี สาม บี สิบสอง ซีลีเนียม เหล็ก และโพแทสเซียม ด้วยสารอาหารที่หลากหลาย ปลากระตักจึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน ประโยชน์ของปลาปลากระตักมีอะไรบ้าง จากการตรวจสอบองค์ประกอบทางโภชนาการของปลากระตักจะเห็นได้ว่าเป็นปลาที่มีโปรตีนสูง การเพิ่มอาหารที่อุดมด้วยโปรตีน เช่น ปลากระตักในมื้ออาหารจะช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ เพราะโปรตีนทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นและยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ นะครับ ปลากระตัก ยังเป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่ช่วยเสริมส่งเสริมสุขภาพหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในงานวิจัยหลายฉบับระบุว่าโอเมก้า สาม ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ชะลอการก่อตัวของคราบไขมันในหลอดเลือด และลดความดันโลหิต อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองได้ เนื่องจากสามารถลด การเกิดลิ่มเลือดได้ การศึกษาในสหรัฐจาก Harvard Medical School ยังพบว่าการรับประทานปลากระตักช่วยเสริมเสริม การทำงานของสมองและลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อม นักวิทยาศาสตร์พบว่าผู้บริโภคโอเมก้า สาม ในปริมาณมากจะมีระดับสารเบต้าอะไมลอยด์ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์ต่ำกว่า โอเมก้า สาม ในปลากระตักยังดีต่อสายตา การรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม ยังช่วยลดความเสี่ยง โรคจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการสูญเสียการมองเห็น งานวิจัยพบว่าการขาดซีลีเนียมอาจทำให้เกิดปัญหาต่อมไทรอยด์ผิดปกติ นะครับ การรับประทานปลากระตัก ประมาณ ยี่สิบห้า กรัม หรือว่า สอง เสิร์ฟจะได้ซีลีเนียมประมาณ สามสิบเอ็ด ไมโครกรัม นะครับ ดังนั้นการบริโภคปลากระตักเป็นประจำช่วยเสริมซีลีเนียม ให้ร่างกายส่งผลดีต่อระบบต่อมไทรอยด์ ปลากระตักในประเทศไทยเป็นมีขนาดเล็ก ที่พบได้ทั่วไปในน่านน้ำไทย และถือเป็น ทรัพยากรสัตว์น้ำที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ กรมประมงแบ่งกลุ่มปลาเป็ด ซึ่งรวมปลากระตักไว้ด้วย และใช้เครื่องมือเช่นอวนล้อมจับ อวนครอบช้อนหรืออวนยกในการจับปลากระตักในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ในการจับปลากระตักแบบพื้นบ้านมักใช้ อวน ทับตลิ่งหรืออวนล้อมจับในเขต น้ำตื้น ความลึก หนึ่งถึงสาม เมตร โดยเรือจะล้อม ฝูงปลากระตัก แล้วดึงอวนขึ้นเกยชายฝั่ง จากนั้นใช้สวิงหรือตะกร้า ตักปลาออกมา ซึ่งในบางพื้นที่ เช่นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีปัตตานีมีการใช้วิธีนี้ในอดีต บางครั้งการใช้เรือปั่นไฟเป็นวิธีดักจับกลางคืนเพื่อดึงปลากระตักเข้ามาในอวน เมนูที่ที่นิยมใช้ที่นิยมใช้ปลากระตักในประเทศไทยได้แก่ นำมาทำน้ำปลาโดยเฉพาะในภาคใต้ ทอดกรอบผสมในอาหารแปรรูปเช่นข้าวเกรียบปลาโดยปลากระตักมีบทบาทสำคัญในการ ผลิตข้าวเกรียบที่มีแคลเซียมสูง นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ